สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไมค์กราดีไซน์นะคะ วันนี้เรายกกองมาถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ วันนี้แพทเป็นตากล้อง เดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าอะไรอะตัวประกอบละกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นมือเราค่ะ เดี๋ยวจะเห็นมือน้องนี้อยู่ในเขาเรียกอะไรวะ นั่นแหละ TVC สักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่พูดอะไรหน่อย
มือนี้เอง
นี่เองนี่เป็นมือค่ะ
มือซ้ายกับมือขวา
เดี๋ยวจะเห็นนี้อยู่ในจอเงิน
เออ
แล้วเรามีอีกคนนึงค่ะ กองเรามี4คน มีพระเอกเป็นพี่โจ๊กแพ้เป็นตากล้อง แล้วก็นี้เป็นมือ อีกคนนึงจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเด็ก set up เอาไว้จับของแล้วชอบป่วนตลอดเวลา ไม่ช่วยอะไรเลย คอยป่วนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเข้าไปที่มืดนะ มองไม่เห็นดำแน่ยังไม่รู้ว่าถ่ายเสร็จหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย
เฮ้ยเอาใหม่